มาตรการเนาะการป้องกันโรคโควิดซึ่งก็กำลังระบาดทั่วประเทศนะครับส่วนมาตรการของทางหมู่บ้านเรานะครับเราจะมีมาตรการอย่างไรพ้องที่จะต้องป้องกัน จากนั้นพี่น้องคณะกรรมการเราทุกท่านเนาะก็ลองเสนอ เอาเป็นกฎระเบียบของหมู่บ้านขึ้นมานะครับเนาะเราจะได้ช่วยกันป้องกันนะครับเชิญครับ
ก็สำหรับมาตรการของอสมที่เราได้ปฏิบัติไปนะก็เวลามีงานต่างๆภายในหมู่บ้าน เราก็จะจัดทีมอสมออกไปคัดกรอง ตามงานต่างๆมาว่างานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่เนาะมาตรการหมู่บ้านแห่งอย่างคืออยากให้ควบคุมคนที่ว่ามาจากอำเภอพื้นที่สีแดง
ครับก็สำหรับมาตรการในการ ป้องกันโควิด -19 ในหมู่บ้านของเรานะครับเนาะ ขอความร่วมมือในชุมชนนะครับทิ้งระยะห่างนะครับเนาะ มาคือมั่วสุมกันนะครับเนาะมารวมกลุ่มกันนะครับ มาล้างมือนะครับเนาะสวมแมสนะครับก่อนจะออกจากบ้านนะครับ
หมู่บ้านสันติพัฒนาปลอดโควิดเฮ้